สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Pharmacology ของยารักษาโรคเบาหวานแบบคร่าวๆ ให้เข้าใจ concept ง่ายๆกันนะคะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมารู้จักกลไกการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของร่างกายของเรากันก่อนนะคะ โดยที่อย่างแรกเลยเนี่ยจะต้องเริ่มจากการที่เรารับประทานอาหารเข้าไป แล้วก็มีระดับน้ำตาลในเลือดที่เพิ่มสูงขึ้น ตัวระดับน้ำตาลในเลือดที่เพิ่มสูงขึ้น ก็จะไปมีผลส่งสัญญาณให้ตัวเซลล์ตับอ่อนนะคะ มีการหลั่งฮอร์โมนออกมา ฮอร์โมนตัวนั้นก็คืออินซูลิน เมื่ออินซูลินนะคะถูกหลั่งออกมาแล้วเนี่ยก็จะไปมีผลกระตุ้นที่เซลล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อหรือเซลล์ตับนะคะ ให้มีการ uptake กลูโคสนะคะจากกระแสเลือดเข้าไปไว้ในเซลล์มากขึ้นนะคะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำลง โดยกลูโคสที่ถูกดูดซึมเข้าไปเก็บในตับเนี่ยจะไปเก็บไว้ในรูปของไกลโคเจนนะคะ ในทางกลับกันเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดลง นะคะก็จะมีการส่งสัญญาณกลับขึ้นไป แล้วก็จะมีการลดจะมีการหลั่งกลูคากอนเนาะเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งออกมา ซึ่งกลูคากอนตัวนี้ก็จะไปบอกเซลล์ตับเหมือนกันนะคะว่าอ่าตัวนี้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรามันลดลงแล้วนะ ฉะนั้นเซลล์ตับก็เลยไปสลายไกลโคเจนที่เก็บสะสมไว้เนาะตอนแรกให้อ่าหลั่งให้กลายมาเป็นกลูโคสเนาะแล้วก็มีการหลั่งออกมาสู่กระแสเลือด นี้ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ ค่ะและบริเวณที่สร้างและหลั่งอินซูลินนะคะก็คืออยู่ในตับอ่อน ซึ่งในตับอ่อนก็จะมีเซลล์เล็กๆนะคะ เรียกว่า beta cell ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เก็บสะสมอินซูลินเอาไว้ข้างใน แล้วก็เมื่อถูกกระตุ้นก็จะมีการหลั่งและปล่อยสู่เซลล์เป้าหมายค่ะ และหากการสร้างการหลั่งและการ uptake อินซูลินมีความผิดปกติ ก็จะทำให้เกิดโรค ซึ่งเรียกว่าโรคเบาหวาน ซึ่งโรคเบาหวานก็จะถูกแบ่งออกเป็นหลายประเภทด้วยกันนะคะ แต่ที่จะกล่าวถึงในณที่นี้ก็คือมีอยู่สอง type ก็คือ type หนึ่งและ type สอง type หนึ่งจะเป็นการขาดอินซูลินค่ะ เนื่องจาก beta cell มีความผิดปกติ ไม่สามารถหลั่งอินซูลินออกมาได้นะคะ มักจะพบในผู้ป่วยที่มีอายุน้อยๆ ส่วนเบาหวาน type สองนะคะ จะเกิดจากการดื้อต่ออินซูลินนะคะ มักพบในผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นโรคอ้วน ยาที่ใช้ในการรักษาโรคเบาหวาน ตัวแรกเลยก็คืออินซูลิน ซึ่งอินซูลินจะเป็นเพปไทด์ฮอร์โมนที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนจำนวน ห้าสิบเอ็ด ตัว ซึ่งก็จะมีกรดอะมิโนอยู่สองสายประกอบกันนะคะ ก็คือ A chain และ B chain เชื่อมต่อกันด้วยพันธะ disulfide bond ในการผลิตอินซูลินก็จะใช้หลักทางพันธุวิศวกรรมในการตัดต่อยีนที่สร้างอินซูลินของมนุษย์ออกมาไปไว้ในเซลล์แบคทีเรีย เพื่อที่จะให้มีการผลิตอินซูลินออกมาในปริมาณมาก และนำไปใช้ในการรักษาโรคต่อไปค่ะ ในสภาวะปกติจะมีการหลั่งของอินซูลินดังกราฟนะคะ โดยในโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะมีการหลั่งอินซูลินอยู่แล้วเนาะในระดับปริมาณหนึ่ง ซึ่งจะเรียกว่า basal insulin และเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป ก็จะมีระดับน้ำตาลในเลือดที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ อินซูลินก็จะถูกหลั่งออกมามากขึ้น เพิ่มสูงขึ้นไปกลายเป็นเฟสหนึ่ง และเมื่อเรารับประทานอาหารไประยะหนึ่งนะคะร่างกายก็ยังคงการหลั่งอินซูลินออกมาแต่ในปริมาณที่น้อยลง เพื่อคุมระดับน้ำตาลหลังรับประทานอาหารนะคะ ก็จะเรียกว่าเฟสสองนะคะ แต่ในคนไข้ที่มีความผิดปกติของการหลั่งอินซูลิน คือ type ทู ดี เอ็ม นะคะ ตัวนี้ก็คือจะไม่มีเฟสหนึ่งนะคะ จะมีแต่เฉพาะเฟสสอง ส่วนใน type วัน ดี เอ็ม นะคะ ก็จะมีการหลั่งอินซูลินออกมา แต่ว่าอยู่ในปริมาณที่ต่ำนะคะ คงที่เรื่อยๆเนาะ จะทำให้เป็นเส้นตรงในกราฟด้านล่างนะคะ กลไกในการหลั่งของอินซูลินนะคะ ก็จะเริ่มจากการที่ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือว่าตัวกลูโคสเนี่ยในกระแสเลือดอถูกส่งลำเลียงมานะคะ แล้วก็จะผ่านเข้าเซลล์ตับอ่อนนะคะ หรือ beta cell ผ่าน glucose transporter ที่ชื่อว่า กลัดทูนะคะ และเมื่อกลูโคสผ่านเข้ากลัดทูไปแล้วเนี่ย ก็จะเข้าไปยังไมโตคอนเดรียเนาะ แล้วก็จะไปมีผลทำให้เกิดการสร้าง เอ ที พี ขึ้นมานะคะ แล้วตัว เอ ที พี ตัวเนี้ยก็จะไปมีผลกระตุ้นที่ตัว โพแทสเซียม channel นะคะ ให้มีการปิดตัวของ channel ตัวนี้ เมื่อ โพแทสเซียม channel ปิดตัวลงนะคะ ก็จะเกิด depolarization ของเซลล์นะคะ ของ cell membrane เนาะ แล้วก็จะไปมีผลทำให้ แคลเซียม channel นะคะ เปิดออก แล้วก็แคลเซียมจากภายนอกเซลล์ก็จะ influx เข้ามาในเซลล์ แล้วก็ไปมีผลทำให้ตัว granule นะคะของอินซูลินที่ถูกเก็บไว้ใน beta cell เนี่ย เคลื่อนที่มายังผิวเซลล์ แล้วเกิด exocytosis นะคะแตกออกมาเพื่อให้อินซูลินถูกปลดปล่อยออกมานอกเซลล์นะคะ เพื่อที่จะส่งไปยังเซลล์เป้าหมายต่อไป หลังจากที่อินซูลินถูกปล่อยออกมาจาก beta cell แล้วนะคะ ก็จะมีการเข้าจับกับ receptor นะคะ ซึ่ง receptor ของอินซูลินนะคะ ก็จะอยู่ที่เซลล์สำคัญก็คือ muscle cell fat cell และ liver cell นะคะ โดยที่ insulin receptor จะเป็น cell membrane receptor ชนิด tyrosine kinase linked receptor ซึ่งจะประกอบไปด้วย สอง subunit ค่ะ ก็จะมี alpha subunit ซึ่งอยู่ด้านนอกเซลล์ แล้วก็ beta subunit ซึ่งอยู่ระหว่างเซลล์ และเชื่อมกันด้วยพันธะ disulfide bond เมื่ออินซูลินจับกับ receptor นะคะ ก็จะมี conformational change ของ receptor แล้วก็เกิดการกระตุ้น tyrosine kinase activity และเกิด autophosphorylation ต่อมาก็จะเกิด tyrosine phosphorylation ของ target protein ซึ่งก็คือตัว ไอ อาร์ เอส วัน นะคะ ไอ อาร์ เอส วัน ก็จะไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ไคเนสต่างๆ แล้วก็มีผลกระตุ้นการเคลื่อนที่ของ glucose transporter นะคะ ซึ่งเรียกว่า กลัดโฟร์ นะคะ ที่อยู่ภายในเซลล์ ให้เคลื่อนที่มาที่ผิวเซลล์ และมีการ uptake กลูโคสจากด้านนอกเซลล์นะคะ เข้ามาเก็บไว้ในเซลล์ค่ะ อินซูลินที่ใช้ในการรักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ซึ่งยาอินซูลินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้สำหรับการฉีด sub-Q ฉีดเข้าผิวหนังนะคะ กลุ่มแรกก็คือ Ultra Short Acting Insulin นะคะ สมาชิกในกลุ่มก็จะได้แก่ Aspart lispro glulisine นะคะ ตัวนี้ออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างเร็วเนื่องจากว่าตัวยาเนี่ยมัน form hexamer ได้ค่อนข้างต่ำ ทำให้สามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้เร็วนะคะ ส่วน onset อยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า นาที peak อยู่ที่ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ Duration of action อยู่ที่ สามถึงสี่ ชั่วโมง กลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็น short acting insulin จะเป็น clear solution ให้ ไอ วี ได้นะคะ ยาในกลุ่มก็คือ regular insulin onset อยู่ที่ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง peak อยู่ที่ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ duration of action ก็อยู่ที่ สามถึงหก ชั่วโมงค่ะ กลุ่มที่สามนะคะก็จะเป็น intermediate acting insulin ยาในกลุ่มก็คือ เอ็น พี เอช นะคะ onset จะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง peak อยู่ที่ หกถึงสิบ ชั่วโมง duration of action อยู่ที่ สิบถึงสิบหก ชั่วโมงค่ะ กลุ่มที่สี่ long acting insulin ได้แก่ glargine detemir นะคะ ยาในกลุ่มนี้ออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างยาว เพราะว่ามีการตัดแต่งกรดอะมิโนนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวยาเนี่ยสามารถเกิด aggregation เวลาที่ฉีดได้นะคะ หลังจากนั้นมันจะค่อยๆ ปลดปล่อยตัวยาออกมานะคะ แล้วก็ยายังสามารถที่จะจับกับอัลบูมินได้ด้วยนะคะ เมื่อจับกับอัลบูมินแล้วเนี่ยจะค่อยๆ ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะทำให้สามารถออกฤทธิ์ได้ยาวขึ้น onset ของยานะคะ ตัว glargine จะอยู่ที่ สองถึงห้า ชั่วโมง detemir อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สำหรับในกลุ่มนี้จะไม่มี peak effect นะคะ แล้วก็ duration of action จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อาการไม่พึงประสงค์ที่พบได้บ่อยนะคะ ก็คือ hypoglycemia เนาะ ภาวะน้ำตาลต่ำ แล้วก็ตัว lipodystrophy ก็คือเกิดภาวะ hypertrophy ก็คือเวลาที่คนไข้ฉีดยาซ้ำเดิมบ่อยๆนะคะ จะทำให้เป็นรอยนูนบริเวณที่ฉีดแล้วปวด ฉะนั้นก็จะต้องแนะนำคนไข้ ให้เปลี่ยนที่ฉีดบ่อยๆนะคะ ยา Primlintide เป็น synthetic analog ของ amylin นะคะ มีฤทธิ์ในการ delay gastric emptying นะคะ ลด postprandial glucose แล้วก็ลดความอยากอาหาร อาการไม่พึงประสงค์ที่พบของยาตัวนี้นะคะ ก็คือ Hypoglycemia จี ไอ upset เช่น พวก nausea vomiting หรือว่า anorexia ค่ะ
ยากลุ่มถัดมานะคะก็คือกลุ่ม Incretin mimetics นะคะ ซึ่งจะสร้างมาเพื่อเลียนแบบฮอร์โมน incretin ของร่างกายนะคะ การทำงานของ incretin นะคะก็จะเริ่มจากการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะ และระบบทางเดินอาหารก็จะตอบสนองโดยการหลั่งฮอร์โมน incretin ออกมานะคะ ซึ่งฮอร์โมน incretin ก็จะมีตัว glucagon like peptide วัน หรือ จี แอล พี วัน นะคะ และ glucose dependent insulinotropic polypeptide หรือ จี ไอ พี นะคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ มี half life ที่ค่อนข้างสั้นเนาะ ตัวสองตัวนี้จะไปกระตุ้นตับอ่อนให้มีการหลั่งอินซูลินออกมานะคะ และสามารถถูกทำลายได้โดยเอนไซม์ ดี พี พี โฟร์ หรือ Dipeptidyl peptidase โฟร์ นะคะ ยาในกลุ่มนี้นะคะก็จะได้แก่ exenatide liraglutide มีฤทธิ์ในการ delay gastric emptying นะคะ ลดความอยากอาหาร แล้วก็ลดน้ำหนักในผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่สองค่ะ อาการข้างเคียงที่พบได้ก็จะมี diarrhea หรือแล้วก็ nausea vomiting นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นยารักษาเบาหวานชนิดรับประทานนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นตัว ดี พี พี โฟร์ inhibitor นะคะ ตัวนี้จะออกฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ ดี พี พี โฟร์ นะคะ ซึ่งจะมีผลทำให้มีการหลั่งอินซูลินได้มากขึ้นนะคะ ยาในกลุ่มนี้ก็จะได้แก่ Sitagliptin vildagliptin saxagliptin และ alogliptin ค่ะ มีฤทธิ์ในการทำงานคล้ายๆกับ Incretin mimetics นะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหาร อาการข้างเคียงของยาในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้แก่ diarrhea มี nausea และ vomiting ค่ะ
ยากลุ่มถัดมานะคะก็จะเป็นกลุ่ม Sulfonylureas นะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้ออกฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งอินซูลินโดยเข้าจับที่ sulfonylurea receptor นะคะ ที่บริเวณ เอ ที พี sensitive potassium channel ใน beta cell นะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดการปิดตัวของ potassium channel จากนั้นก็จะส่งผลต่อไปจนเกิดการหลั่งอินซูลินออกมานะคะทำให้ระดับอินซูลินเพิ่มสูงขึ้นนะ นอกจากนี้นะคะ Sulfonylurea ยังช่วยลดเซรั่มกลูคากอนได้ด้วยนะคะ เพิ่มความไวของ beta cell ต่อกลูโคส แล้วก็ลดการสลายไกลโคเจนที่ตับอีกด้วยนะคะ ยาในกลุ่มนี้ก็ได้แก่ glimepiride นะคะหรือแล้วก็ glipizide นะคะ อาการไม่พึงประสงค์ที่พบได้นะคะ ก็จะมี hypoglycemia แล้วก็ทำให้เกิดภาวะ weight gain ได้ ยากลุ่มต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่ม glinide นะคะ ซึ่งออกฤทธิ์กระตุ้นให้หลั่งอินซูลินโดยควบคุมโพแทสเซียม efflux นะคะ ผ่านทาง เอ ที พี sensitive potassium channel นะคะ โดยยากลุ่ม glinide จะมี unique binding site หนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วก็ overlap กับ sulfonylurea สองตำแหน่ง ยามี onset ที่เร็ว แล้วก็มี short duration นะคะ จึงใช้ในการควบคุม postprandial glucose ยาในกลุ่มนี้ก็จะได้แก่ nateglinide และ repaglinide ค่ะ อาการไม่พึงประสงค์ของยาในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะ hypoglycemia แล้วก็ทำให้เกิดภาวะ weight gain ได้ ยากลุ่มต่อมานะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม biguanide เนาะ จะออกฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดโดยจะลดการสร้างกลูโคสจากตับนะคะ แล้วก็ลดการดูดซึมกลูโคสจากทางเดินอาหาร แล้วก็เพิ่ม peripheral glucose uptake ด้วยนะคะ ยาในกลุ่มนี้ก็คือตัว Metformin นะคะ อาการไม่พึงประสงค์ที่พบก็คือมี diarrhea นะคะ มี จี ไอ upset นะคะ แล้วก็ทำให้เกิด weight loss ได้ ทำให้ไม่อยากอาหาร แล้วก็มีภาวะ lactic acidosis ได้ ยากลุ่มต่อมานะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม thiazolidinedione ซึ่งกลไกในการออกฤทธิ์ของยากลุ่มนี้นะคะ จะออกฤทธิ์ผ่าน peroxisome proliferator activated receptor gamma จะมีผลควบคุมการ transcription ของยีนที่เกี่ยวข้องกับตัว glucose metabolism แล้วก็ lipid metabolism มีผลเพิ่ม insulin sensitivity ของ หนึ่ง เนื้อเยื่อไขมัน โดยจะเพิ่มจำนวน adipocyte ขนาดเล็กที่ไวต่ออินซูลิน และมีการสะสม free fatty acid ได้ดีกว่า ซึ่งการมี free fatty acid ในตับหรือว่าเซลล์กล้ามเนื้อเยอะๆ จะทำให้เกิดภาวะ insulin resistance ได้นะคะ แล้วก็ยังไปช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ด้วย จุดที่สองนะคะก็คือเซลล์กล้ามเนื้อ ซึ่งก็จะไปเพิ่มการสร้าง GLUT four จึงทำให้เพิ่มการ uptake กลูโคสจากนอกเซลล์เข้าสู่เซลล์ได้มากขึ้น จุดที่สามนะคะก็จะไปลดการสร้างกลูโคสจากตับ ส่วนยาที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะก็ได้แก่ pioglitazone แล้วก็ rosiglitazone ยาจะมีผลเพิ่ม เอช ดี แอล แล้วก็ แอล ดี แอล ฉะนั้นก่อนที่จะให้การรักษาก็ต้องพิจารณาในเรื่อง lipid profile ของคนไข้ด้วยนะคะ อาการข้างเคียงที่พบได้ในยากลุ่มนี้นะคะ ก็จะเจอตัว edema weight gain แล้วก็ rare case อย่าง hepatotoxicity กลุ่มต่อมานะคะก็จะเป็นยาในกลุ่ม Sodium Glucose Cotransporter ทู Inhibitors ซึ่งยาจะไปออกฤทธิ์ยับยั้งการดูดกลับของกลูโคสที่ท่อไตส่วน proximal นะคะ บริเวณ Sodium Glucose Cotransporter ทู ก็จะมีผลลดระดับกลูโคสในพลาสมาได้
แต่ทีนี้การที่ยาไปยับยั้งการดูดกลับตัวโซเดียมกับกลูโคสนะคะ มันก็จะไปมีผลต่อ osmotic diuresis ซึ่งก็จะมีผลต่อ blood pressure ทำให้ blood pressure ลดลงได้ แล้วก็มีผลต่อน้ำหนักด้วยนะคะ ยาในกลุ่มนี้ก็จะได้แก่ Canagliflozin dapagliflozin แล้วก็ empagliflozin อาการข้างเคียงที่พบได้บ่อยนะคะ ก็จะมีกระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะได้ด้วย ยากลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือ alpha glucosidase inhibitors นะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ย เช่นจำพวก complex carbohydrate นะคะ ก็จะต้องมีการย่อยก่อนจึงจะดูดซึมเข้าสู่ลำไส้เล็ก โดยการดูดซึมเนี่ยจะต้องมีเอนไซม์นะคะตัวหนึ่งที่อยู่บริเวณ brush border ของลำไส้เล็ก นั่นก็คือ alpha glucosidase นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมาเป็นตัวย่อยตัวแซคคาไรด์นะคะ ให้เป็นสายเล็ก เพื่อที่จะทำให้สามารถดูดซึมเข้าสู่ลำไส้เล็กได้ ยาในกลุ่ม alpha glucosidase inhibitor จะไปยับยั้งที่เอนไซม์ alpha glucosidase นะคะ เพื่อไม่ให้สามารถตัดสายแซคคาไรด์ให้เป็นสายสั้นลง แล้วก็จะไม่เกิดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ยาในกลุ่มนี้นะคะก็จะได้แก่ Acarbose voglibose และ miglitol การรับประทานยานะคะก็จะต้องรับประทานพร้อมอาหารคำแรกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด อาการข้างเคียงที่พบได้บ่อยนะคะ ก็จะมี abdominal pain diarrhea แล้วก็ flatulence ค่ะ และนี่ก็เป็น Pharmacology ของยารักษาโรคเบาหวาน ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ